เรียบร้อยแล้ว โอ้ยจะพ่อไก่น้อย สองสามแม่บ่เลยจักโตเลย มื้อนี้ท่านโตโจรแล้วมื้อนี้นะ ปะ สะใจเด้ ไก่น้อยหมดสามสี่แม่แล้วยังบ่พอเพิ่นอยู่ สักมาจัดเพิ่นมื้อนี้นี่ อ้าวก็กราบทักทายสบายดี ตอนเช้าๆยินดีต้อนรับเข้าถึงช่องพรานสังคือเก่า คือเดิมเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ก็หาเลาะหายิงก่อนทุกคนเลาะหา ยิงกันนกแถวอัน นี่แหละ สิไปเบิ่งกันก็มาค้อมก่อนอัน นกกินมาครอบนะโซงนี่นะนกอันกระโต้งแน่แล้วก็นกอันนะ นกเหลิงแน่นะนกคนจุกก็ยิงมื้อนี้นะ สิเอาเลาะไปหายิงแถวนั้นแหละ มื้อนี้เขาเสวาดเพิ่นโทรมาแต่มันเว้งเพิ่น เพิ่นสิขึ้นนอนป่ามื้อนี้นะแต่ว่า เบาสั่งนี่จักได้ขึ้นบ่ได้ขึ้นเด้อ พังมันก่อนทุกคนเลย พอก็โทรมาเฮือน ไป ย่อเสาเทงซอยนะอยู่พุ อยู่ดงพุ่นนี่ก็อยู่หนองประเยนพุ่นนะ พุ่นก่อนมื้อนี้ไปอัน เลาะเบิ่งทางห้วยปูนก่อน หายิงอัน กระแตกระไนก็จักมาเลิศได้เลิศได้มื้อนี้นะล่มมาเลยพวก ล่มอุกไปอุกมาอยู่ไปคนเดียวมื้อนี้นะ ลุยเดียวเลยมื้อนี้ นั่งเพิกจอบมันแลวกินไก่เบาสั่งกันนี่นะ แต่เช้านะบ่มายังบ่เห็นแหลวอยู่ ไก่น้อยบ่สั่งนะป๊าหมดซองทำแม่ก็หมดเลย แต่ว่ายังบ่จักแหลวหรือว่าพ่องพอน จอบกินมันยังบ่จักอันนี้ก็ตามสังเกตมันคือแหลว ได้ยินลุงเว้าแหลวอันยุ่มไก่บ่สั่งมากินไก่น้อยนะ หมดตั้ง สามสี่ แม่ทุกคนเลยป๊า ยังบ่ทันโตอยู่อันไก่ แหลวนั่นก็นี่ จากมือแรกเพิ่นสิเช็ด สีไปเรียบๆไปนี่ หาดอนเมืองตำดงก่อน อีกจะน้อยดาวไปนั่งเพิกกัน แล้วอีแล้วกินไก่บ่สั่งว่านั่นแหละ ล่มอะไรเด้อมื้อนี้ ล่มแห้งอะไรมื้อนี้นะ หลายอยู่นกนะแต่ว่าล่มมาเลยนะ นกกระแซวหมูนกกระแซวนกก็ต้องโคหลายเลย เลือล่มมาเลยรอนะพวก กระเล่นกระย้องเลยมื้อนี้นะ โต๊ะนี่ก็เล่น สาวทันไส้เพิ่นจะกินจ้ามกระเล่นนะ ก็เลยมาหายิงแล้วเบิ่ง เด้ นกปลาลิวก็ยิ่งห้ำพอได้กินง่ายมื้อนี้ ห้องห้องแซวๆนกอัน ปลาลิวกับนกจาดเหล่านกกระแทกนะ มันมากินมะค่อมนี่นะนี่ โอ้กระแตอยู่บนกอกระสะตอนนี้นะ กอกระสะข้างหน้านี่ พอต้นน้ำนี่ ยังไหลอยู่นะโอ้ แถวห้องน้อยเนี่ยน้ำบ่อแถวนี้นะ เป็นน้ำค่ำ ปลากังแต่ละหลายโหยนี่นะ นี่อยู่แถวเงือบหินเงือบพอนี่นะ มีคู่โหยปลากังนะ เลาะมาทางแคมด่านพี่สมอยอยู่ แต่ว่าปีนี้นะยังบ่เห็นนกเลิงพอโตอยู่ ปีแล้วนี่นกเลิงหลายป๊อด พี่นึกนกเลิงมากินมาให้นะ ปีนี้มาให้ก็มีแต่ว่านกบ่เห็นนกเลิงเด้อ บ่ซ้ำเก่าเห็นอยู่กับพระรามพอดี สองสามโตมันบินหาคงให้นะ ปีแล้วที่ป๊อนกเลิงนี่ หลังย้อยย้อย ลมแห้งอะไรมื้อนี้ เบิ่งจอมยิงกระเล่นเบิ่ง โอ้ยนี่นกจาดเหล่าตัวนึงกับค้างเลยเนาะโอ้ ซ้ำนี้กับค้างเนาะ โอ้ย เอามันนี้กลับไปนั่นก่อน กลับไปนั่งเพิกเบิ่งแล้วก่อนแล้วยุ่มไก่น้อยบ่สั่งอะไร อยู่ในแคมเทงนั่นนะ แคมเทงลุง กลับวานเบิ่งเทงก่อนบัดนี้ เมื่อ นั่งเพิกแล้วก่อนแล้วกินไก่บะสังนะ ไก่บะสังสามแม่ทุกคนเลยไก่อัน มันบ่ลูกออกมาใหม่ๆนะลูกมันยังน้อยนะ สามแม่กับโลมก็ มีอยู่สามปลายตัวลูกมันนะสามแม่นั่นนะ แต่ว่าไก่น้อยยังสี่ห้าตัวนึง ถามลูกมัน เวงนั่นเราว่านั่นแล้ว แล้วยุ่มไปกินคู่มือแล้วเว้า มื้อนี้บ่สั่งไปนั่งเพิกมันก่อน ไปจัดการเพิ่นก่อนคันเพิ่นมานะ โอ้ยเสียดายไก่ไก่กำลังงามทุกคนเสียดายที่ไก่น้อยนะ เลาะมาหายิงแคมดานนี่ก็ได้ก็เล่นตัวนึงละ ยิงอีนกตัวนึงละค้างโอ้ยบ่ได้เอาแล้ว สะเหล่านี่เราก็มีตกนกมันก็อย่าปะ แถวนี้แหละลุงสังเกตเบิ่งแล้วมันมันมาจับไก่น้อยบ่สั่งกินนะ มันมาจับบอนนี้ก่อนแล้วก็มันเจิดลง อยู่เดินพวกมันกินไก่น้อยนะมึงนั่งเพิกมึงก่อนจังหน่อยนึง มันมาจับไม้เปื่อยน้อยตัวนี้นะนี่ แล้วสองโตลุงแล้ว เรียบร้อยแล้ว ปุกแล้วนะ เรียบร้อยเรียบร้อย หืม จับขโมยได้แล้วทุกคนเลย ตกแล้วตกแล้ว วะ มันมาตัวนึงตัวนึงบิดกายพูดตัวนึงนะ แล้วจับไก่บะสั่งกินนั่นแหละตาเบิ้งนะ โป้สะใจเด้ แล้วฮอนจุกบ่แล้วไปเลย ใหญ่เติบได้แล้วก็ได้ จากตกเชิงเลยดอก อ๋อตัวหกเห็นอยู่บ่นี่บ่ หกเลยแถวนี้นะ นี่ ตัวบักใหญ่ๆเลยแล้วได้ แล้วฮอนจุกตาเบิ้งนะ แล้วหงนะนี่ ป้าต้องหางมันก็ใหญ่เลยพวก นี่ โอ้ตัวบักใหญ่ๆเลยซ้ำไก่ป้าเลยตัวนี้นะ โอ้หอนจุกเลยหอนจุกเลยได้ โอ้เฮาโหเลยยิงกะ หอนจุก ว้าวตัวใหญ่ตัวนี้นะ โอ้ ซ้ำไก่ป้า โอ้ ตัวใหญ่ของมันนะ โอ้แต่ละมันยามนี่นะ จำพ่อดอทุกคนเอิ้น ไก่น้อยบ่สั่งหายไปหายไปนะ พญาเพิ่นนี้ลักอัน ยุ่มไก่น้อยบ่สั่งไปกินนะ โอ้ยเจะพ่อไก่น้อย สองสามแม่บ่เลยจักโตเลย มื้อนี้ท่านโตโจรแล้วมื้อนี้นะ โหกกเล็บนี่ก็ย่ำแหลมเลยนะโห เป็นคมแหลมเลยนะอันเล็บมื้อนี้นะ โอ้เจะพ่อไก่น้อยยุ่มไปยุ่มไปแน่นี่ ไก่น้อยดินเทะเลกับบรุษอันเล็บเพิ่นยุ่มไปนี่นะ เบิ่งศพมันเป็นคมเลยนะศพเพิ่นนี่ก็ ฮะ มื้อนี้ท่านโตขโมยแล้วมื้อนี้นะ ปะ สะใจเด้ ไก่น้อยหมดสามสี่แม่แล้วยังบ่พอเพิ่นอยู่ สักมาจัดเพิ่นมื้อนี้นี่ โอ้ย เอ้าใช้ใจอีกเทื่อนึงก่อน บ้าสุดท้ายก็จับได้บัดนี้ทุกคนเอ้ยยังอัน ยังคูมันอีกตัวนึงบัดนี้นะอันแล้วเนาะ โอ้ย ยามันจากมืออีชิมาเพิกเบิ่งอี กับเทงก่อนสายเติบเลย เหมือนโคแล้วตัวนี้แหละเธอลุงเป็นโค ป้าต้อง มันนี้ก็แดดเติบเลยมันนี้ก็ได้ แดดพอสมควรเติบมันนี่ ฮ้อนอะไรคือว่ามันนี้นะ เบิ่งไปประกาศให้ลุงฮู้จักก่อน ขโมยจับไก่เฮาไปกินนี่ตายแล้วตัวนึง ลุง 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 ลุงนอนบ่ ลุงว่าลุงพี่ จับได้แล้วจับได้แล้วขโมยอันละไก่ที่เฮากินนะ นี่ขโมยละไก่ที่เฮานะเห็นแล้วบ่นี่ นี่ตัวนี้แหละละไก่ที่เฮากินแต่ละมื้อนะ ฮะโคตรเจ้านะปันเดียว ใหญ่ได้สำไก่ไม่เคยเติบได้นี่นะ ไก่หมดชามชีแม่ละลูกมันนะเนาะ
เนาะ
จัดเพิ่นเบิ่งเออ
คนจุก
เออ
คนจุกเนาะ
มาเฮอลงโค แล้วก็จ้าปันเดียว ฮะตะ ล่มเลยมันนี่ ล่มใช่ล่มมันหอนเนาะ
<laughs>
สงสัยมันมาจับไก่น้อยอีแต่เบิ่งนี่นะแล้วนี่นะ ตัวนึงจะบินในผู้ตัวนึงบินลงผู้ บ่เห็นตัวหนึ่งข้างมันบินมาโอ้ยหายเลย
ตัวเยอะนะมีได้
เออ
ตัวเยอะเยอะก็ได้ ตัวนี้ได้ยาม
มันอะไรยามเลย กินแล้วเข้าง่ายเดิน ยังกินอยู่
อ้าวเจ้ากินมาเป็นอย่างว่าไปเลย
เออน่ะ กินข้าวกับเพลอ บ่เดิน กินข้าวกับเพลอ
โอ้
ลงใส่ลงก็ได้
มันเลย
มันบ่ เออมันแล้ว
มันก็มันลงเอาไปเอาขึ้นมา นี่นะนี่นะ
มันอยู่จ่อยอยู่
ลมแห้งเลยมื้อนี้เนาะ ไปเดี๋ยวไปประกังจะได้ได้ประกัง
มีตัวนี้ไปเลยเลย
ตัวนี้ไปแล้วบ่
ยามเลยก่อนมัน
ยามนี่แหละ เริ่มได้ยามนี่ฉันก็เริ่มมั่นแล้ว นี่แล้วลุงแฮวบ่ได้ยามบ่มื้อนี้
ยังสองมือบ่ได้ยาม
โอ้โหมันก็เน่าแล้วถือไว้เลย
ยามมันเน่าได้กระแตตัวเยอะ
สองมือยังบ่ทันได้ยามอยู่
กระดอด
ไม่ถึงกูชิงแล้วนะ
โอ้คือมือสิงแซ่บดอต้มแล้วแหละ
แคมผายเจ้านะมันลงคือน้ำได้งูยามเลยนะโบโลโมละ ตัวหนึ่งค้างอยู่ไม้หั่นเสลาเมื่อเสลาบ่ตกยาเลยป้าเลย ป้าต้องมันอะไรเนาะ สำไก่ผู้ใดนี่ก็ได้ผู้ จะพอมันอุ้มไก่อุ้มไก่ไปนั่นแหละ ปีวงว่องมันอุ้มไก่น้อยซำนี้นะ แห้งจะได้นี่ได้ เรียบร้อยบ่ลุงจีนะ แล้วล่ะ
เออตอนนี้ก็
เฮ็ดแล้วกินโคบ่
โคเอา
โคเอาเนาะ ไปขึ้นโคอยากกินข้าวละ สิบเอ็ดสิบสองโมงละ จีกระเด็นมาตั้ม บ่ได้หาชื่อกระลับบ่แต่แคบชนแม่นนี่เลย
บ่มีกะลับ
บ่มีกระลับเออจากมือเสียมาเฮอ โอ้หนูกินมันลายได้แถวแคบชนมันเนี่ยนะ
มันมัดเนาะ
โอ้แดดนะลุง
อืม สิอมมันยืดเลย
ลองชิมือลุงมานี่ เพิ่นเพิ่นเอ็ดอยู่กินคักเบิ่ง กินเบิ่งอันขโมยที่เฮาลักไก่ที่เฮานี่ เจาะใส่เจาะตับแล้วก็คักเบิ่ง พี่เลือแท้มาลักไก่น้อยก็กินแต่คู่มือคู่มือนี่หมดไก่น้อยนี่
แต่ว่าทางกับว่าแต่คนรัก
อืมเฮาว่าแตะคนว่าพงพรแท้จริงโอ้พญาเพิ่นนี่ลักโอ้มันนะลุง
เออมันเลยเด้อ
เห็นบ่คนไก่เฮาอยู่หั่นบ่อยู่ฟุ้งมันเนาะ บ่มีบ่
บ่ได้กินมื้อนี้
ว่า โอ้ชิ้นองมันซ้ำชิ้นองไก่เนาะ โอ้จุดเครื่องมอเนาะลุง นี่ซ้ำไก่ตัวหนึ่งนะทุกคนเลยพู สักพักแล้ว ลุงปดปุ่มปดโคเอา แล้วมันมันยามเลยโอ้ย เจ็บแสบจากบาดอีนี่นะ โอ้ชิคือโอ้ชิไข่เชื่อก่อน
ดึงเอาหูค่าดึงหัวสิไข่กันเด้อ แบบ โอ้พาเธอมือเนี่ยคือกันเนาะ
โอ้ชิค่า เปิก
นี่เก๋อ ใส่ลงไป อันนี้เป็นโน่ไอ้เออยังนี่คือผงชูรสใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย
ได้
เรียบร้อยป่ะ เชื่อได้ลาเราแล้วของเชฟเผ็ดๆเราแล้ว มาคิดก็คือเดียวคือกับเกลือเป็นโน่นั่นแหละ
จะกินบ่ได้
เสื้อน้อยแซ่บน้อยเสื้อลายก็แซ่บลายมาคิดนะ
จะกินบ่ได้
เชื่อวันนี้เนาะ
ว่าแล้วเชิงมาเจอเด็กน้อยเขาได้ จะเดินจะเดินได้กินได้บ่เผ็ดนะ กินได้บ่เดินเผ็ดเดิน
ฮะ
กินเผ็ดได้บ่ กินเผ็ดได้บ่ ได้ ดาวได้กินเผ็ดได้
ได้
อ่าจัดไปจ้ะ
อีเดินนี่ใจมันให้ ลูก
เพิ่มพริกพร้อม โคลงธรรมดา
อืมเอาน้ำใส่หน่อยหนึ่ง เอาน้ำใส่หน่อยหนึ่งโคสุกๆแล้วก็เอาน้ำใส่อีกหน่อยหนึ่ง อืมพอแล้วโอเคแล้ว
สำเร็จ
เรียบร้อยป่ะ และชายโฉบเราหาเอาเชเมค่อยเว้า พอได้มีผู้หนึ่งเข้าเป่าไพ่เฮ้ยเอาย้อนอยู่เสียงไห้พี่
อ๋อ
เออ เอาบอกเอาบอกค่อยหาเออ
เอา
ไม่กระดอนได้
เออข้างอยู่ไหน
เบิ่งค่อยค่อยเสนอมาสามชื่อเด้อ
อืม
แม่กระดอนผู้หนึง
อืม
แม่เป แม่อีไข่เจ้าเลิกเพ้อสามคนเนี่ยเอา
โอ้แม็กเต้ได้เป็นเยอะเนาะ
แม็กเปบ่เออแม่นได้เนาะ
คักได้
คนตุ้ยเนาะ
อืม
ยามหนาวนอนอุ่นสุยเท่าได
นี่คือราคาเงิน
มือวัน วันประหัสบอกมันนี่มันมันชุกเลย ปู้ลุงเจ้าบุงไปมากก็รออยู่ลุงเลย เห็นแล้วผู้สาวไปมากแม่ไปไปแอนเขานะ ลุง
ไปอยู่
ไปอยู่บ่
แค่มีปิ่นนะนะ
แอนบ่เป็นบ่ตำ แม่นแหละเจ้าว่านั่นเถอะ เออแม่ได้เราให้กินเป็นอยู่นี่ละเราเบาไม่ก็เฮ็ดกินก็เป็นนึ่งข้าวก็เป็นแล้วว่าลุงเจ้านะ แน่
พอได้อยู่นะ
แน่เอาไอ้พวกเมว่านั่นเถอะ เฮ็ดกินก็เป็นอยู่ เฉพาะเราจะมาเอาเม นี่ ผดแล้ว ไม่ชุกแล้วลุง
ยัง
อีกสองสามนาทีเนาะอบก่อนมันหยาบเลยแหลวใหญ่ครับนี่ สุกแล้วลุงชี้มุงโน่
รีบแล้ว
มันจางเข้มบ่
สีอยู่นะ
ชี้มุงโน่ชี้มุงโน่ย
คักอยู่เลย
เป็นไรเลย
ผ่านผ่าน
แม้นแล้วเจ้าเฮ็ดเองชิมเองแซ่บ ฉันน่ะก็ชิมเบิ่ง
แซ่บอยู่ได้
สุกแล้วบ่
อืมสุกแล้วสุกแล้ว
ไปป้องจะข้าวแล้วบัดนี้ สุกเรียบร้อยไปกินข้าวบัดนี้
สำเร็จแล้วเด้อ
กินข้าวง่ายบัดนี้โอ้ย
เด้อกินข้าวกันมัน
เยอะข้าวเลยโคแหลว โคโคโจรก็ว่าแม่นนะ โคขโมยไก่ลักไก่โคมือตัวนี้นะ ชักกระทันโตมันบ่นี่บ้า เห็ดเพิ่นเบิ่งนะ เพิ่นเหลือเพิ่นได้ โอ้ยโหมันสะโพกไก่โลด
แซ่บแซ่บ
นี่
ครับ
ตก มามามาบัดนี้ กินข้าวง่ายน้ำบะสังนี่ปะจัดได้แล้ว
เอา เฮ็ดเด้อ อืม กินองค์เลยนะ อ่าก็เอากระดูกมันกิน
ที่หมูสุ
แซ่บต้อม อืม อืม
จักเลยนะยิ้มโผ
มาทาไปเจอไปกินข้าวเขาบ่
กินกินองค์เลย
อยากมาต้อม อยากเนาะ ไก่ อยาก กินแล้วมันไงแซ่บได้รสชาติคือเป็ด
แซ่บ
มันแบบรสชาติคือเป็ดนะกินกัน แซ่บเลยได้ บุกตอมบุกบุกบุกเอาหมดเอาหมดเด้อ แซ่บบ่ จ้าละ เลย โอ้ยังหลายเติบเนาะยังโหมัน เอาถือว่าจะกินข้าว ง่ายแล้วนะ ท่านขโมยได้ทุกคนเองวันนี้นะท่านตัวนึง ขี้ลักอันไก่น้อยเบาสั่งไปกินนะ อย่างตัวนึงบัดนี้แล้วก็พ่อพ่อแน่จักจักจักเริ่มมือแหละบัดนี้ จังที่ท่านพ้นจุสองพระองค์จุพ้นนะ เอา มื้อนี้ก็สิว่าขึ้นนอนป่านะแต่ว่าบ่ได้ขึ้นนำจุพ้นดอกมื้อนี้นะ บางทีก็สิได้อัน ไปห้วยบอนก่อนไปอัน ส่วนบ่ไก่บ่ชีเพิ่นนอนท่าอยู่พุ่น สามสี่ คืนนะส่วนเพิ่นไปเยาะเบ็ดประกังนะทางนั้นนะ แต่ว่าขึ้นป่านำเขาสิว่าจือบ่ได้ขึ้นดอกรอบนี้นะผู้แลรอบหน้าผู้แลยัง ขึ้นนำชุมเพิ่น แต่ว่าอยู่หนองประเยนก็พออันสร้างความเพิ่นไปย่อชาวเทงซอยแน่ แล้วก็เลยบ่ได้ไปนะคาเวนี่ครับว่านะเอารอบหน้ายังไปนะทีมงาน